แล้วก็สวัสดีแฟนๆทุกๆคนนะครับที่ให้เกียรตินะครับมาร่วมวันนี้เป็นวันทำบุญนะครับร้านใช่เมื่อตอนเช้าเราทำบุญไปแล้ว
ครับ เป็นวันทำบุญ
แล้วก็ตอนเย็นตอนนี้เราจะมาแถลงข่าวเปิดร้านอย่างเป็นทางการครับผมแต่อาจจะยังไม่ได้เปิดจริงแต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับพี่ไมค์
เออ อาจได้เนี่ยซึ่งมีคำถามอยู่แล้วแหละอ่ะ
ครับ
ซึ่งตอนเนี้ยผมอ่ะต้องบอกว่าเรารู้จักกันมาอย่างเนิ่นนานใครเห็นหน้าน้องฟลุ้คก็จะบอกว่าอันเนี้ยนักแสดงมืออาชีพ
โอ้ย
จริงๆคุณคือไอดอลของใครหลายๆคนแต่ทำไมถึงจับพลัดจับผลูมาเปิดธุรกิจนี้ได้คาเฟ่
คือจริงๆฟลุ้คอะเป็นคนที่ชอบ ดื่มกาแฟอยู่แล้ว
ครับ
พี่ไมค์ก็น่าจะรู้ว่าจริงๆคือเหมือนแบบ ชีวิตขาดกาแฟไม่ได้
ใช่ประมาณเช้ากลางวันและเย็น
ใช่แล้วส่วนตัวช่วงหลังๆเนี่ยคือเราก็เป็นคนที่แบบชอบ ไปคาเฟ่
อ่าก็เลยทำในสิ่งที่ตัวเองชอบให้มันเป็นอาชีพขึ้นมา
อ่า ใช่คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไปคาเฟ่ต่างจังหวัดเวลาเราไปเชียงใหม่ไปเชียงรายอะไรเงี้ยเราก็แบบไปคาเฟ่เราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากทำ
ครับ ครับผม
ธุรกิจส่วนตัวอะไรของเราเราก็คิดว่าทำสิ่งที่เราชอบดีกว่าอย่างเช่นร้านกาแฟ
อ่ะ
อันนี้คือมันเป็นความฝันเคยคิดไว้ตั้งแต่ตอนที่แบบยังเด็กๆอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราอยากมีร้านเรามีธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเออร้านกาแฟมันน่าจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราด้วยความที่เราเป็นคนชอบดื่มกาแฟอยู่แล้ว
อ่า อือฮึ
แล้วมันน่าจะตอบโจทย์กับเราแล้วก็ทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ยครับ
ต่อไปผมว่าคุณน่าจะเปิดคาเฟ่แมวหรือไม่ก็ฟาร์มแมวต่อ
เฮ้ยความคิดด
อ่ะหยุดก่อนเอานี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆแฟนคลับเขาตกใจเปิดหลายธุรกิจเกิน
ี อ๋อ <laughs> เอายังไม่ขนาดนั้น
อ่ะ อ่ะเห็นร้านเป็นสีขาวอย่างนี้ทำไมถึงต้องเป็นสีขาวครับ
ครับ คือจริงๆเนี่ยก็ คิดเหมือนกันว่า เราจะทำร้านกาแฟเราจะทำมาแบบ คอนเซปต์ไหนดีสีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยครับจน สุดท้ายเรามาจบเป็นคิดว่าทำบ้านเป็นหลังแล้วก็ทำเป็นสีขาว
สีขาว
ใช่แล้วเราก็ปลูกต้นไม้สีเขียวด้วยความที่แบบพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราไปเที่ยวคาเฟ่เราก็ชอบร้านที่มันแบบ
อืม
ร่มรื่นมีต้นไม้อะไรเงี้ยครับ
ดูคลีนสะอาดตา
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าสีขาวเนี่ยมันดูสะอาดตาอย่างที่พี่มายบอกแล้ว
ครับ
มันเข้ากับทุกอย่างได้เข้ากับท้องฟ้าเข้ากับต้นไม้เข้ากับ
ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้ามืดๆอย่างนี้
เออ
ได้อยู
<laughs> ได้เข้ากับฝนก็ได้
่ เข้ากับฝนก็ได้นะฮะแล้วชื่อร้านล่ะยังไงฮะมีที่มาที่ไปไหมต้องชื่อนี้ใครเป็นคนช่วยแต่งไหมยังไง
ครับ อ่า ชื่อ โอ้โหก็จริงๆก็ช่วยกับพี่ๆพี่โน้ตอะไรเงี้ยครับเราก็ช่วยกันคิดว่าเฮ้ยเราจะเอาชื่ออะไรกันดีตอนแรกก็วางมาหลายชื่อเหมือนกัน
ครับ
จนสุดท้ายเราก็แบบดูคอนเซ็ปต์ของร้านเราอะดูร้านเราว่าเป็นร้านเรามันเป็นสีขาวอะไรเงี้ยเราไปคาเฟ่บางที่เขาแบบร้านสีชมพูเขาก็
อ่ะ อ
เป็นแบบ pink house อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ย
ื ม อ่า
white house ก็น่าจะดีแต่ white house ก็เดี๋ยวปักหมุดแล้วไปลงที่อเมริกาอีกก็
อ่าบินตั๋วตามไปเลย
เออ เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราเป็นบ้านหลังเล็กๆอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ The Little White House ไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยมา
ครับผม อ่า
นำมาเป็นชื่อร้าน
เป็นที่มาของร้านชื่อร้านเอง
ใช่แต่ ถ้าพี่ไมค์เห็นตรงโลโก้เนี่ยอันนี้ present นิดนึงนะครับ <laughs> ก็จริงๆคือเราก็แบบโลโก้มันกว่าจะมาจบตรงนี้ได้เราก็แบบโอ้
จ้ะ เออ present โลโก้อ่ะ present โลโก้ก่อน ครับ
หลายทีเหมือนกันว่าแบบเราจะทำยังไงให้มันดูแบบ สื่อถึงตัวเราด้วยตัวฟลุ้คเองด้วยอะไรเงี้ยครับก็จนมาจบที่แบบเฮ้ยรูปบ้านเนี่ยเราจะเห็นว่าแบบ เป็นตัว F 2 ตัว
ครับ
ข้างบนนี้ก็อาจจะดูต้องแบบนี้เป็นตัว F อะไรเงี้ยข้างล่างนี่ก็เป็นตัว F เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
เรามองไม่ถึงหรือตาไม่ถึงมันเป็นตัว F ไง
เฮ้ยเราต้องใช้จินตนาการนิดนึงครับพี่ไมค์
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตัว F ตัว F ตัว F ก่อน
ฮัลโหลฮัลโหลครับ นี่ไง F ไหมครับ เห็นไหมเขายังเห็นเป็นตัว F เลย เห็นเป็นตัวอะไรอ่ะ
ฮะ
พี่ไมค์เห็นเป็นตัวอะไรก่อน
ตัวบ้านไง F ตรงไหนวะ
นี่ไง F
อ๋อ
นี่ไง F นี่
ข้างหน้าอ๋อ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 
ใช่
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนไมค์สักครู่นิดนึงนะฮะน้องฟลุ๊ก
อ๋อครับผมขออนุญาตครับ
คิดนานไหม F สองตัวเนี่ย
ไม่นานพอมันได้คือว่าเฮ้ย เออ
เออตะกี้พี่ก็เฮ้ยเอออาการเดียวกันเฮ้ย
มันก็ได้อยู่
F สองตัวคุณพระ
<laughs> ซึ่งตัว F นะมันก็แบบสื่อได้หลายอย่าง F มาจากฟลุกด้วย
อ่ะ ครับผม
มาจาก Family หรือว่ามาจาก
โอ้
Friends มาจาก Fans ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย
เออชอบ
คือมันได้หลายความหมายไงเราก็เลยแบบรู้สึกว่าตัว F นั่นแหละ มันน่าจะสื่อถึงตัวของเราเองแล้วก็สื่อถึงร้านของเราด้วย
อ่าใครมาก็อบอุ่นใครมาก็คือครอบครัวของคุณ
ครับ ถูกต้อง
เอ้ยเจ๋งแล้วอย่างเงี้ยร้านคุณมีอะไรพิเศษพิเศษบ้างที่อยากจะขาย
เจ้าของร้านไง
เอ้ย ว้าว ว้าว
ว้าว
เออดีอ๋อไม่เจอกันนาน แม่
พิเศษเดี๋ยวเราก็ต้องมีเรามี อะไรหลายอย่างในร้านอะไรอย่างเงี้ยเครื่องดื่มอาหารขนมเค้กเบเกอรี่
อ่า
ร้านของเราด้วย
อืม นะอ่ะพูดถึงไอ้เบเกอรี่ต่างๆนอกจากกาแฟมีเบเกอรี่อะไรเป็นไงบ้างคิดว่า
ครับ จริงๆตอนเนี้ยคือเอาต้องพูดก่อนนะต้องเอ่ยก่อนว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้แบบมีพื้นฐานทางด้านทำกาแฟหรือว่า
ครับผม
อะไรมากอย่างเช่นขนมก็เหมือนกันอย่างที่พี่มายบอกเบเกอรี่คือเราก็มีแผนว่าเราอยากนอกจากกาแฟเครื่องดื่มแล้วเนี่ยเราก็อยากจะมี
อือฮึ อืม
ขนมเค้กขนมหวานหรือว่าแบบเบเกอรี่อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ก็อาจจะมีทั้งแบบที่ทำเองบ้างแล้วแต่โอกาสแล้วแต่เทศกาลอะไรเงี้ยครับ
ครับ
หรือบางทีเราก็อาจจะหา ขนมเจ้าที่เราไป ทานแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อย
เอามาลงหรือว่าเอามาทำ
เอามาลงสิครับ
เอาโอเคนะฮะเออคิดว่าจะได้เห็นแบบเป็นแบบเค้กตาม season อย่างนี้ไหมแบบว่าเอ้ย sticky rice cake อย่างเงี้ยมีไหม
คิดไว้เหมือนกันใช่คือเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะแบบไม่ว่าจะเป็นแต่งร้านหรือว่า
อ๋อ อ่า
เมนูตามเทศกาลอย่างเช่นอะไรนะเมื่อกี้เราคุยกันหน้าร้อนพี่มาอยากเห็นเป็นอะไรนะ
ฮะ อ่ะ sticky rice ไปเลยแบบ mango sticky rice
เป็นแบบ เป็นแบบข้าวเหนียวมะม่วงไงใช่ไหม
ถูกต้อง
ก็น่าสนใจแต่ว่าเดี๋ยวต้องคิดอีกทีเพราะว่าตอนนี้เราก็พยายามที่จะ
น่าสนใจ
คิดกันอยู่ว่าอยากจะแบบมีเมนูอะไรที่ วางขายดี แล้วก็เป็นเมนูอะไรที่มันเป็น
ครับ
signature ของร้าน
signature อ่า
คือจริงๆก็มีโอกาสได้ไปลอง ดูที่เขา
ครับ
ทำมาบ้างอะไรเงี้ยได้ไปลองชิมลองอะไรเงี้ยเราก็มีในใจแล้วแหละว่าแบบ เราอยากจะวางเมนูอะไรไว้ดีอะไรเงี้ยที่เป็น
อื
signature
ม
แต่ว่า ก็ต้องเดี๋ยวมีไปเรียนด้วยนะเรียนทำกาแฟ
อุ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าฟูเป็นอาจจะแบบทำไม่เป็นไม่ได้เป็นคนที่แบบทำกาแฟเป็นตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องมีไปแบบไปเรียนทำจริง
อ่า หวังว่าจะไม่ตาค้างระหว่างชิม
ไม่ขนาดนั้นเออ
โอเค แล้วคิดว่าเราจะตั้งชื่อเมนูไว้ไหมแบบเมนูแรกเลยสำหรับแบบเนี่ยไม่เหมือนใครอะไรเงี้ย ฟลุกค่ะฟลุกเหรอ
อ่ะ
ฟลุก Coffee อย่างเงี้ยเหรอ
ยังไง ฟู coffee เหรอ
ได้ไหม
กินแล้วตาค้างเลยอย่างเงี้ยเหรอ
กินแต่เราตาค้างหลับไม่ตื่นสัก 3 วันอะไรเงี้ยหลับไปเลย
อ๋อ ก็อาจจะมีอยู่แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องแบบไปคิดชื่อ
<laughs> มีใช่ไหมฮะ
แล้วก็คิดแบบว่าเมนูว่าเราจะทำเป็นแบบรูปแบบไหนดีอะไรเงี้ยครับ
โปรโมชั่นล่ะหลายๆคนอยากจะรู้ถึงเรื่องโปรโมชั่นละคิดว่ามี
กินฟรี
กินฟรี
อย่างเงี้ยเหรอ
เช็คอินแล้วกินฟรี
เออ
ได้ไหม
มีแน่นอนโปรโมชั่นเราเดี๋ยวเราก็ต้องแบบวางแผนอยู่แล้วว่าเออเราจะทำแบบเป็นโปรอะไรดีให้แบบทุกคนได้มีส่วนร่วมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอืมครับ
หลายคนมีคำถามมาแล้วแหละว่าถ้ามาร้านเนี้ยครับผม จะได้เจอน้องฟลุกไหม
เจอสิครับนี่มันร้านของผมเอง
พูดแล้วนะถ้าเกิดแฟนคลับเขามาแล้วไม่เจอนะ
เออ อ๋อ ก็ถ้าวันไหนที่เราว่างแล้วเราสะดวกเราก็แวะเข้ามาร้านอยู่แล้วเราต้องมาดูร้านถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ติดถ่าย ซีรีส์ติดถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่ะก็เอาเงินหลักก่อน
อ่าครับ
อ่ะเดี๋ยวเป็นคำถามสุดท้ายนะครับทำไมถึงจะต้อง
ครับ
เป็นเขาเรียกอะไร soft opening แบบนี้วันนี้เลิกงามยามดีเหรอหรือยังไง
ครับ ใช่ครับ
อ่ะ
<laughs> ก็ด้วยวันนี้มันเป็นวันที่แบบเลิกงามยามดีด้วยก็เลยตั้งใจว่าจะแบบเป็น
ครับ
soft opening แล้วก็มีทำบุญตอนเช้าแล้วก็เชิญพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ แฟนคลับทุกๆคนนะครับมาร่วม
soft opening ด้วยกัน
ใช่ soft opening อย่างเป็นทางการร้านของเรา
ครับผมแล้ว
ซึ่งร้านจะเปิดจริงๆนะครับวันที่ 19 มิถุนายนนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับวันที่
วันไหนครับ
19 เปิดแล้วก็เราน่าจะเห็นอะไรที่มันแบบครบองค์ประกอบ 100% มีเครื่องดื่มแล้วก็ขนมให้บริการด้วยยังไงก็ฝากอีกทีหนึ่งวันที่
ครับ
19 มิถุนายนนะครับผม
ครับผมขอแสดงความยินดีกับน้องฟลุ๊คของเราด้วยนะครับผมเช่นกันครับเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆสื่อมวลชนเข้า
ขอบคุณพี่ไมค์ครับขอบคุณทุกคนครับ